หมอในฐานะคณบดีเนี่ยได้ได้วางแนวทางยังไงไว้ให้กับคุณหมอรุ่นใหม่นักศึกษารุ่นใหม่ฮะ
จริงๆ <coughs> ศิริราชมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งมาพอสมควร
ครับ
สืบเนื่องจากว่าเราดำรงมาอยู่จะเข้าหนึ่งร้อยสามสิบปีแล้ว ทุกคนที่เข้ามาในศิริราชเราจะเล่าให้ทราบตั้งแต่ต้นกำเนิดของโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งขออนุญาตถ่ายทอดเวลานี้เลยนะครับคิดว่าในสังคมไทยอาจจะยังไม่ทราบเรื่องนี้มากนัก
ได้ฮะได้เลยฮะ ครับ
ว่า วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบ
ครับ
รัชกาลรัชกาลที่ห้ากับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ
ครับ
ท่านสูญเสียพระราชโอรสองค์ที่ห้าคือสมเด็จเจ้าฟ้าศรีรักกุฏภัณฑ์
ครับ
ตอนนั้นท่านพระชนมายุหนึ่งปีเจ็ดเดือน ประชวรด้วยโรคบิดสมัยนั้นเราไม่มียาปฏิชีวนะ ท่านเป็นพระราชโอรสที่ท่านสองพระองค์รักมาก คนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าการสูญเสียสมเด็จเจ้าฟ้าศรีรักกุฏภัณฑ์
คือที่มาของศิริราช
เป็นต้นกำเนิดของโรงพยาบาลศิริราชจริงๆถูกเพียงแค่ส่วนเดียว
ใช่
เพราะอีกสามเดือนต่อมาในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมปีเดียวกันคือสองพันสี่ร้อยสามสิบ ทั้งสองพระองค์สูญเสียพระราชธิดาองค์โตคือสมเด็จเจ้าฟ้าพหุรัตน์มณีใหม่ท่านพระชนมายุแปดพรรษา ตอนที่สูญเสียหนึ่งพระราชโอรสหนึ่งพระราชธิดานั่นแหละตอนนั้นเนี่ยที่กำลังจะมีการจัดสร้างพระเมรุห้ายอดในงานพระราชพิธีของศพของทั้งสองพระองค์เจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์
ครับ
ตอนนั้นเองที่ท่าน รับสั่ง รัชกาลรัชกาลที่ห้าสาระที่รับสั่งเป็นสาระนะครับผมได้โคเตชันให้ถูกต้องเป๊ะหมดว่าแม้แต่แม้แต่ลูกเราลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินยังรักษาไม่อยู่
ครับ
แล้วลูกชาวบ้านจะเป็นอย่างไร งั้นท่านทรงรับสั่งให้ เมื่อเสร็จงานพระราชพิธีแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่สร้างพระเมรุห้ายอดเนี่ยถอดออกมาสร้างโรงผู้ป่วยให้กับโรงศิริราชพยาบาลสมัยนั้นเรียกโรงศิริราชพยาบาลในเวลานั้น แต่ทั้งหมดก็ไม่จบเท่านั้น อีกสามเดือนต่อมายังเกิดเหตุการณ์ในวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีเดียวกัน
ปลายปี
อีกสามเดือนท่านสองพระองค์ก็ยังสูญเสียพระราชโอรสอีกพระองค์หนึ่งคือสมเด็จเจ้าฟ้าตรีเพชรรุธธรรมรงค์ แล้วจะพูดง่ายๆเวลาเราสื่อสารให้กับประชาคมศิริราชที่เข้ามาใหม่ก็คือว่าหกเดือน ถ้าภาษาชาวบ้านคือพ่อแม่คู่หนึ่งสูญเสียลูกไปสามคนเนี่ย แต่รัชกาลรัชกาลที่ห้าท่านกลับใส่พระทัยในคนที่เดือดร้อนมากกว่าชาวบ้านที่เดือดร้อนมากกว่าเพราะฉะนั้นเราพูดตลอดเวลาว่าต้นกำเนิดโรงพยาบาลศิริราช เป็นต้นกำเนิดมาจากการที่ใส่ใจดูแลผู้ที่เขาเดือดร้อนมากกว่าเรา แต่นี้หลังจากนั้นก็สืบทอดต่อลงมาผู้ที่จะสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านอย่างมากเลยคือสมเด็จเจ้าฟ้า สมเด็จพระบรมราชชนก
ครับ
ท่านเป็นพระราชโอรสของรัชกาลรัชกาลที่ห้า
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยประเทศไทยอยู่ท่ามกลางยุคล่าอาณานิคม รัชกาลที่ห้าเวลานั้นท่านส่งพระราชโอรสไปศึกษาต่อในต่างประเทศเพื่อให้เกิดการถ่วงดุลให้เกิดสมดุลกัน
ครับ
สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลท่านก็เข้าไปเสด็จทางด้านการทหารการทหารเรือ แต่วันหนึ่งท่านเสด็จกลับเข้ามาในในกรุงเทพ ก็มีเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งคือกรมพระยาชัยนาทนเรนทร
ครับ
ท่านบอกกุศโลบายชวนสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลท่องเที่ยวทางเรือและมาถึงที่ของโรงศิริราชพยาบาล ก็ชวนขึ้นมาดูเพื่อเจตนาให้เห็นโรงผู้ป่วยในเวลานั้นซึ่ง ไม่ถูกสุขลักษณะ พอสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลท่านพระนิตเห็นก็มีความรู้สึกว่าถ้าดูแลแบบนี้ ชาวสยามเวลานั้นจะมีสุขภาพที่ดีได้อย่างไร นั่นเป็นจุดผกผันที่สำคัญ ท่านก็ตัดสินพระทัยขอพระบรมราชานุญาตจากล้นเกล้ารัชกาลที่หก ตอนนั้นเป็นยุคของรัชกาลที่หกแล้วท่านก็ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ ท่านเสด็จไปศึกษาการสาธารณสุขกับการแพทย์ ท่านเสด็จไปถึงสถานีที่ที่เมืองบอสตัน ท่านสำเร็จการศึกษาและกลับมาถึงประเทศไทยเลยคือวันที่สิบสามธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านเสด็จกลับมาถึงเวลานั้นเนี่ย โดยฐานันดรแล้ว สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเวลานั้นจะเป็นองค์รัชทายาทโดยอนุโลม หมายความผู้ที่จะขึ้นเป็น
ครับ
พระเจ้าแผ่นดินองค์ถัดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ท่านจะได้ดูแลสามัญชนทั่วๆไป ก็ยาก แต่ท่านมีพระราชประสงค์อยู่แล้วอยากจะกลับมาเป็นหมอฉะนั้นท่านตัดสินพระทัยขึ้นไปที่เชียงใหม่ ขึ้นไปที่เชียงใหม่ท่านเสด็จไปถึงเชียงใหม่วันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
ไปทำไมฮะที่เชียงใหม่มีอะไรครับ
พอขึ้นไปที่เชียงใหม่เนี่ย ถ้าท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลหลวงโรงพยาบาลของของราชการ
ครับ
ก็คงไม่สามารถดูแลคนไข้ได้
ครับ
ท่านเสด็จไปทรงงานที่โรงพยาบาลแมคคอมิก เป็นโรงพยาบาลของคณะมิชชันนารี
อ๋อ
ฉะนั้นท่านก็ดูแลชาวบ้านสามัญชนที่นั่นผมชอบอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบว่า ตะวันตกมี Lady of the Lamp คือ Florence Nightingale ที่ทุกคืนก่อนนอน Florence Nightingale จะจุดเทียนแล้วก็ไปถามคนไข้แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ประเทศไทยเรามีเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งที่แบบเดียวกัน ทุกคืนก่อนที่จะทรงบรรทมท่านจะเสด็จ ไปเยี่ยมคนไข้ที่ในโรงพยาบาลแมคคอมิกส์ เสร็จหมดเรียบร้อยท่านค่อยเข้าบรรทม จนเชียงใหม่ ขนานนามพระองค์ท่าน ว่าหมอเจ้าฟ้านี่คือที่มาของคำว่าหมอเจ้าฟ้า เมื่อในช่วงนั้นมีเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งสิ้นพระชนม์ในในกรุงเทพท่านก็เสด็จกลับเข้ามาแต่ปรากฏว่าหลังจากกลับเข้ามาแล้วไม่ได้กลับขึ้นเชียงใหม่อีกเลยอาการประชวรของพระองค์ท่านก็เป็นมากขึ้น อีกเจ็ดเดือนต่อมายี่สิบสี่กันยายนปีเดียวกันสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองท่านก็สวรรคต นี่คือ เจเนอเรชันที่สองของ ราชวงศ์จักรีที่สืบสานพระราชปณิธานมาจากรัชกาลรัชกาลที่ห้า ทำประโยชน์ให้กับผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ตลอดระยะเวลา สิบ ปี สมเด็จพระบรมราชชนกทรงมีคุณูปการแก่กิจการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของประเทศไทย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจไว้มากมาย อุทิศทั้งพระราชทรัพย์และพระวรกาย อีกทั้งพระราชทานทุนเพื่อการศึกษาและค้นคว้าเพื่อการก่อสร้างตึกต่างๆและขยายพื้นที่โรงพยาบาลศิริราช พระองค์ทรงมีพระราชหฤทัยห่วงศิริราช ยามใดที่มีผู้ใกล้ชิดเข้าเฝ้าจะรับสั่งถึงงานโรงพยาบาลศิริราชเสมอ ซึ่งพระราชปณิธานนั้นก็ได้สืบทอดต่อมาจนถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า